Smart Trade กับ Classic Gold โทร 0 2618 0808
พูดคุยกันนะคะกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณณัฐคะราคาทองคำนะคะเห็นว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะตั้งแต่หลังสงกรานต์นี่ประเมินกรอบสัปดาห์นี้ยังไงบ้างให้น้ำหนักปัจจัยไหนคะเราเห็นทั้งเรื่องของยูเครนเองแล้วก็เรื่องของการที่ SPDR นั้นปรับลด การสัดส่วนการถือครองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมราคาทองคำนะคะหลังจากที่หลุดระดับ 1,300 เหรียญมาอีกครั้งนะก็ถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะแล้วก็ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยการ rebound ของราคาทองคำก็ยัง rebound ได้ค่อนข้างน้อยนะยังไม่สามารถทะลุผ่านโซนบริเวณ 1,300 เหรียญได้ เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าโซนบริเวณประมาณ 1,300 เหรียญยังเป็นโซนที่แนะนำให้เปิดสถานะ short position นะแล้วก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงมาตัวเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะซึ่งณปัจจุบันอยู่ประมาณ 1,278 เหรียญหรือว่าจุด low ที่ทำไว้ในเดือนนี้นะซึ่งอยู่ที่บริเวณ 1,277 เหรียญตรงนี้นะก็ยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะลงมาทดสอบอีกครั้งได้นะแล้วก็ต้องดูว่าจะสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณนี้ได้ไหมนะถ้าเกิดว่า หลุดบริเวณนี้อีกครั้งนะก็มีโอกาสที่จะลงมาแนวรับโซนบริเวณ 1,260 ได้นะคะแต่นี้ทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ให้จุด stop loss ไว้นะซึ่งอยู่โซนประมาณ 1,305 เหรียญ US ดอลลาร์นะถ้าเกิดราคาทองคำสามารถ rebound แล้วก็กลับยืนเหนือบริเวณนั้นได้นะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะแต่ว่าช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ ตลาดหยุดอีสเตอร์กันไปนะคะเมื่อวานนี้ก็เปิดมาทางฝั่งเอเชียนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีแรงขาย ราคาทองคำก็เลยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงเช้าในการเปิดตลาดนะคะแต่ว่าเนี่ยปริมาณการซื้อขายก็ยังค่อนข้างเบาบางนะเมื่อวานนี้เพราะว่าตลาดทางยุโรปแล้วก็ตลาดทางฮ่องกงก็ยังหยุดทำการนะคะก็เปิดทางด้านสหรัฐอเมริกาอีกทีในช่วงค่ำคืนนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าประเด็นทางยูเครนนะจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ดูมีความรุนแรงนะ ในทางด้าน ดูว่าน่าจะอาจจะพูดคุยกันได้หรือว่าถึงจะมีการคว่ำบาตรอะไรนะก็ยังเป็น ไม่มีความรุนแรงทางด้านสงครามนะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เลยไม่ได้ทำให้นักลงทุนกลับมาซื้อทองคำอีกครั้งนะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะประกอบกับทางด้านกองทุน SPDR นะจะเห็นได้ว่า ในเดือนที่แล้วหรือว่า2เดือนที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ากองทุน SPDR เป็นสถานะซื้อนะแต่ว่า
ค่ะ
เดือนนี้นะถือว่ามีการขายออกมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อย่างเมื่อวานนี้นะกองทุนก็มีการขายออกมาอีก3ตันแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการขายออกมารวม 9.30 ตันนะซึ่ง การที่กลับเป็นสถานะเซลล์นะคะสำหรับกองทุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพรวมนี่ยังกดดันทองคำนะคะแล้วก็ยังจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยในณปัจจุบันในทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาเป็นทิศทางขาลงด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนว่าช่วงนี้นะคะอาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเพราะจริงๆสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขก็อาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากนักนะคะก็จะมี ค่ำคืนนี้มีตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเดือนมีนาคมที่ต้องติดตามนะแล้วก็วันพฤหัสมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์แต่ว่าหลักๆอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าการประชุมเฟดอีกครั้งนะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนไปให้น้ำหนักอีกทีนะแต่ว่าในช่วงนี้ก็อย่างที่แนะนำนะคะว่ายังแนะนำ
ค่ะ
trading ระยะสั้นนะคะแล้วก็ ภาพรวมระยะสั้นยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงได้นะเพราะฉะนั้นก็ให้เปิด short position บริเวณแนวต้านนะแนวต้านวันนี้ 1,296 เหรียญแล้วก็ 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,281 เหรียญแล้วก็ 1,276 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ได้ค่ะแล้วค่ะครบถ้วนนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ